สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือเราเกิดมาในโลกนะมนุษย์เนี่ยนะ ต้องบอกว่า ถ้ามีคนมาบอกเราว่ามันเป็นโลกแห่งมายานะโลกแห่งสมมุติเนี่ย แน่นอนฟังดูมันก็ เป็นไปได้ใช่ไหมเพราะเราคิดตามเพราะว่าทุกคนก็คิดได้ว่าเราอาจจะเกิดมาในโลกใบนี้ สัก100 ปี แล้วเราก็จากมันไปเนาะ เพราะนั้นโลกใบนี้ก็เหมือนโลกแห่งมายาโลกแห่งสมมุตินั่นเองนะครับ แต่ความที่เราต้องอยู่ในโลกแห่งมายาโลกสมมุติเนี้ยในทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะจนดูมันเหมือนกับโลกแห่งความจริงเพราะอะไรฮะเพราะมันเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นจริงๆ นะมันเกิดดีใจเสียใจมันเกิดความสมหวังผิดหวังขึ้นจริงๆนะเราจะบอกว่าโลกแห่งสมมุตินี้ไม่สำคัญก็ไม่ใช่ นะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเราให้ความสำคัญกับโลกใบนี้ที่เป็นสมมุตินะอย่างคนที่ลุ่มหลงขาดสติปัญญาอันนี้ก็ไม่ดีนะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพุทธศาสนาเนี่ย จึงมีความสำคัญในขณะที่เราอยู่ในโลกสมมุติทั้งหลาย อย่างในโลกมนุษย์อย่างเงี้ยนะใน100 ปีเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้าใจนะถึงความเป็นสมมุติของโลกเนี่ยนะเราก็จะสามารถอยู่กับความเป็นสมมุติ ในขณะที่เราแสวงหาวิมุตตินะหรือความหลุดพ้นจากสมมุติไปด้วยได้ นะไม่ได้แบบว่าเราต้องทิ้งสมมุติไปหมดเลยนะเพื่อจะไปวิมุตติ นะ เพราะว่าในความที่เราจะไปสู่วิมุตติเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะจากความเป็นสมมุติก่อน เพราะว่าความเป็นสมมุตินี่แหละ มันมีความเป็นไตรลักษณ์นะที่สอนเราอยู่ในทุกขณะจิตนะ มันโลกที่เราอยู่เนี่ยเราก็เรียกว่าโลกแห่งมายาก็ได้นะมันเป็นมายาคติ นะใครเจริญสติภาวนาเป็นบ่อยๆ นะเห็นความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะความไม่มีตัวตนแท้จริงของรูปและนามนะที่มาให้จิตรับรู้อ่ะ จิตคือตัวรู้นะการรู้ของมันรู้ผ่านทางทวารทั้ง6นะคือตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจนะใจก็คือความนึกคิดทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจิตเราที่ออกมารับรู้อารมณ์นะในทุกๆวันเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน นะครับของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็ธรรมารมณ์ นะครับก็จะเห็นการเกิดดับนะความไม่เที่ยงนะครับของการรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการรู้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะที่เราเรียกว่าวิญญาณ นะซึ่งไปรู้ในอารมณ์ทั้ง6อ่ะคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยนะ เราก็จะเห็นความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความแปรปรวนของมัน นะอยู่ตลอดเวลาเลยนะจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะ มันจึงมีความหมายว่านี่คือโลกแห่งมายาหรือว่าโลกแห่งสมมุติเท่านั้นเอง ซึ่งจิตนะของแต่ละบุคคลนะของสัตว์แต่ละตนเนี่ยนะมันก็จะรู้แบบนี้แหละ นะรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะแล้วก็รู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ย นะเห็นความเกิดความดับนะเห็นความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะเป็นไปตามไตรลักษณะ ก็คือไม่เที่ยง นะตั้งอยู่แบบเดิมไม่ได้นะครับแล้วก็มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาเลยนะ คราวนี้เนี่ยถ้าคนที่มองเห็นแบบนี้ ด้วยการเจริญสติภาวนานะการเจริญสติปัฏฐานสี่นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเนี่ย ก็เรียกว่าคนนั้นก็ มีเส้นทางเดินของชีวิตอะที่ถูกต้อง นะก็ทำให้ชีวิตคนนั้นเนี่ยไม่หลงทางมาก นะไม่หลงทางเยอะแยะนะ ซึ่งต่างจากคนที่ไม่เจริญสติภาวนานะ ผู้ที่ไม่เจริญสติภาวนาเนี่ยนะเขาจะไม่สามารถเห็นได้ว่านะครับการรู้ของจิตนะผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะการที่จิตออกไปรู้อารมณ์นะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะธรรมารมณ์ นะที่ เกิดขึ้นเนี่ย นะ ความที่เขาไม่สามารถรู้เห็นนะครับว่า สิ่งต่างๆที่ผมเล่ามาเนี่ยมันมีความเป็นไตรลักษณ์นะเกิดแล้วก็ดับเนี่ย ทำให้เขามอง นะโลกแห่งมายาเนี่ยทั้งปวงอ่ะนะว่าเป็นจริงเป็นจังเลย นะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอย่าง มั่นคงถาวร นะอย่างที่พร้อมจะดีใจเสียใจ นะพร้อมจะ อะไรอ่ะ ทุกข์กับสุขของมันอ่ะนะอย่างเต็มที่เลยนะ ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าจิตเรานะอยู่ในโมหะนะอยู่หรืออยู่ในความหลง นะเช่นคนที่นะครับอยากได้ความร่ำรวยนะคนที่นะอยากมีชื่อเสียง นะอยากได้ความสำเร็จนะ อยากจะได้ความรักนะ อะไรก็แล้วแต่ นะที่เรียกว่าโลกเขาปรารถนากัน นะซึ่งเราเรียกว่าโลกธรรมแปดอ่ะ นะ ก็คือ ลาภยศนะไหมสักการะสรรเสริญอะไรนี่นะ เพราะฉะนั้นคนที่นะมีโมหะหรือความหลงเป็นพื้นฐานเนี่ยนะเขาจะมองสิ่งต่างๆเหล่านี้นะซึ่งเรียกว่าโลกธรรมแปดเนี่ยเป็นเรื่องจริงจังเลยนะเป็นเรื่องที่ต้องเอาให้ได้ นะต้องรวยให้ได้นะครับต้องสวยต้องหล่อให้ได้นะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ นะครับแล้วก็ต้องมีเกียรติยศชื่อเสียง นะต้องเป็นที่รู้จักให้ได้นะต้องเป็น someone somebody ให้ได้ ในทางตรงกันข้ามนะลักษณะตรงกันข้ามคือ นะความจน นะความ ไม่มีใครรู้จักไม่มีชื่อเสียง นะความที่ขี้ริ้วขี้เหร่ นะความที่ เป็นคนที่เป็น nobody อะไรเงี้ยนะเขาก็ไม่อยากจะอยู่ในสภาวะอย่างนั้น นะจิตก็จะมีความดิ้นรนไป ในสองสภาวะแบบเนี้ย คือสภาวะอยากได้อยากมีอยากเป็น กับสภาวะไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ในขณะเองพร้อมๆกันเนี่ยก็พร้อมหลงไปในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในที่ตัวเองอยากได้ นะอยากได้รูปที่ดี นะรสที่ดีกลิ่นที่ดีเสียงที่ดีนะสัมผัสที่ดีนะที่เขาเรียกว่ากามคุณ เพราะฉะนั้นในโลกมนุษย์เนี่ยถ้าพูดอย่างง่ายๆก็คือมันประกอบด้วยความหลงแบบนี้ นะที่ครอบงำจิตนะแทบจะตลอดเวลาเลย นะเพราะฉะนั้นจิตของผู้ใดเนี่ยที่ไม่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่จิตของผู้ใดนะที่ไม่ได้ เจริญเขาเรียกอะไรอริยมรรค8ก็ยากเหลือเกินนะที่จะหลุดออกมาจากความหลงนะความมัวเมานะของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะของโลกธรรม8ทั้งหลายเหล่านี้ นะผมยิ่งบอกไงว่าโลกแห่งมายาเนี่ยมันเป็นความหลงเจอหลง นะคือความหลงในจิตใจตัวเองหรือโมหะ นะที่มันขาดสติ ที่มันไม่มีสติปัฏฐาน4คุ้มครองในกายในจิตตัวเอง นะที่ไม่มีอริยมรรค8นะครับเป็นทางเดินในจิตใจตัวเองเนี่ย มันพร้อมที่จะหลงเข้าไป นะหลงเข้าไปในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะ หลงเข้าไปในความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะหรือว่าหลงเข้าไปในความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น หรือเราจะบอกว่าหลงในมายาคตินั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นโลกเนี่ยมันเปรียบเสมือนมายาคติ นะมันเป็น สิ่งหนึ่งซึ่งปกปิดนะให้จิตเนี่ย นะไม่สามารถรู้ความจริง นะครับของความเกิดและก็ดับ นะของความไม่เที่ยงของรูปและนามทั้งปวง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงล่ะเราถึงจะนะหลุดออกจากโลกแห่งมายา นะหลุดออกจากความหลงเนี่ย มันไม่สามารถใช้ความหลงไปแก้ความหลงได้นะ มันต้องใช้สติปัญญานะไปรู้ทันความหลง นะแก้ความหลงหรือความเห็นผิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐินี่แหละ ที่เห็นว่ารูปนามเนี่ยเป็นของเที่ยง นะที่เห็นว่ารูปนามเนี่ยเป็นของที่ไม่เปลี่ยนแปลงแปรปรวน นะที่เห็น รูปนามทั้งหลายนะเป็นของที่มีตัวตนนะเป็นของที่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นของที่บังคับบัญชาได้นี่คือลักษณะของตัวโมหะหรือความหลงพื้นฐานเลย ที่เราเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ นะที่เรียกว่าสักกายทิฏฐินะคือความเห็นผิดตรงนี้นะซึ่ง ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถที่จะละทำลายความเห็นผิดตรงนี้ได้นะสักกายทิฏฐิ ตราบใดที่ นะยังไม่ไปถึง โลกุตตรธรรมนะ แต่ปุถุชนบางท่านอาจจะมองเห็นนะความเกิดดับนะของรูปและนามเนี่ยนะจนคิดว่าตัวเองนะได้ทำลายความเห็นผิดคือสักกายทิฏฐิเนี่ย จริงๆแล้วก็คือสามารถที่จะ ทำความรู้ความเข้าใจนะในความเห็นที่ถูกต้องได้เพียงบางส่วน นะตราบใดที่ยังไม่เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอริยมรรคสมังคีนะก็คืออริยมรรค8รวมเป็น1ใน1ขณะจิตในสัมมาสมาธิ นะที่เกิดจากนะองค์อริยมรรค8บริบูรณ์นะมีศีลบริบูรณ์นะครับก็จะละทำลายนะสังโยชน์3ประการซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นโมหะความหลงเนี่ย3ตัวพร้อมกันเลย นะก็คือทำลายสักกายทิฏฐินะความเห็นผิด นะในรูปและนามนะว่าเป็นของเที่ยงเป็นของที่ ไม่เปลี่ยนแปลงแปรปรวนนะเป็นของที่ เป็นตัวเป็นตนนะควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีนะอริยมรรค8รวมเป็น1นะเกิดศีลที่บริบูรณ์ก็ทำลายศีลวัตปรามาสทิ้งไปก็จะไม่ถือศีลพรตที่ผิดนะครับแล้วก็ จะทำลายตัวสงสัย นะว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร นะพระสงฆ์มีจริงไหมพระธรรมแท้คืออะไรนะเพราะเจ้าวิจิกิจฉานี่ก็จะถูกทำลายไปนะเมื่อเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี ก็คืออริยมรรคสมังคีเนี่ยจะทำลายนะประหารกิเลสสังโยชน์3ประการเลยนะคือสักกายทิฏฐิ ศีลวัตปรามาสและวิจิกิจฉาเนี่ยพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนั้นแหละนะโลกแห่งมายานะไอความหลงมิจฉาทิฏฐิเนี่ยก็จะถูกทำลายหายไป นะไปถึงโลกุตระจิตที่แท้จริงคำว่าโลกุตระเนี่ยแปลว่าเหนือโลกนะตราบใดที่ยังไม่เกิดโลกุตระจิตนะครับคือมรรคจิตผลจิตนะยังไม่ เลื่อนนะยังไม่เกิดการวิวัฒน์ของจิตนะที่เปลี่ยนจากโคตรปุถุชนไปเป็นอริยชนเนี่ย นะเราก็ยังไม่สามารถที่จะเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ นะเราก็ยังหลงติดกับโลกแห่งมายา นะครับ ยังมีความหลงอยู่ในรูปและนามนะก็เรียกว่าหลงเจอหลงอ่ะ จิต ซึ่งมีมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดคือความหลง นะมันก็ไปหลงกับ รูปนามภายนอก นะคือหลงกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับซึ่งเราเรียกว่ากามตัณหา นะก็ไปหลงอยู่กับนามนะไอความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะกับไอนามส่วนที่ความไม่อยากได้ ไม่อยากมีไม่อยากเป็น จิตก็ถูกขังอยู่นะขังอยู่ในรูปและนาม นะของโลกแห่งมายาโลกแห่งสมมุตินะผมถึงเรียกว่าหลงเจอหลง แล้วเวลาคนหลงมาเจอคนหลงนะมันก็อวยกันไปอวยกันมานะเอาความหลงมาป้อนใส่กัน นะเอากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามาป้อนใส่กันก็มาอวยกันนะถึงความสำเร็จแบบโลกสมมุติอ่ะเป็นความสำเร็จที่หลงบุญนะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเป็นของดีงามอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเข้าใจแบบนี้นะว่าความหลงเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ใจ แล้วก็มาหลงโลกภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ความจริงปรากฏขึ้นเนี่ย มันจึงไม่ใช่เป็นการทำความจริงให้ปรากฏขึ้นที่ภายนอกนะแต่ต้องเป็นการทำความจริงนะหรืออริยสัจธรรมอริยสัจสี่ให้ปรากฏขึ้นในใจ นะละทำลายประหารนะครับไอตัวโมหะความหลง นะไอสังโยชน์3เนี่ย เขาเรียกว่าโมหะความหลง ก็ทำลายที่ในใจตนเองหรือจะบอกว่า ความจริงของจริงเนี่ยนะมันอยู่ในใจตนเองก็ไม่ผิด นะมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกนะ ไม่ได้อยู่ที่ คำสอนพระพุทธเจ้าที่อยู่ในตำรับตำรา นะไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปนะ ไม่ได้อยู่ที่พระวรากายของพระพุทธเจ้านะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของจิตใจ จิตใจที่ถูกโมหะความหลงปกปิดความจริงเอาไว้จิตใจนะที่มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ยปกปิดเอาไว้ นะแล้วมันก็ไปหลงรูปและนามภายนอก นะนี่แหละ ถ้าเราเจริญสติภาวนา นะครับเจริญสติปัฏฐาน4ในฐานกายเวทนาจิตธรรมนะเห็น นะความเกิดดับของรูปและนามเห็นความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนของรูปและนาม นะค่อยๆทำลายนะความเห็นผิดนะครับในรูปและนามนะทั้งภายนอก นะครับกายและจิตตนเองและภายในกายและจิตตัวเอง นะครับเมื่อความจริงเกิดปรากฏเนี่ยมันจะเกิดปรากฏที่ภายในจิตตนเองนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าของจริงอ่ะอยู่ในใจ นะของจริงไม่ได้อยู่ภายนอก นะของจริงไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปของจริงไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎก ของจริงอยู่ในจิตใจตัวเองเมื่อ ม่านหมอกนะแห่งโมหะแห่งมิจฉาทิฏฐิเนี่ยถูกเปิดออก นะครับเพราะฉะนั้นโลกแห่งมายาเนี่ยมันก็เหมือนกับ ถูกตีนะไอ้อะไรที่มันเป็นปกปิดอะไรที่มันเป็นม่านหมอกปกปิดเนี่ยมันก็ถูกเผยออกมาให้เห็น ถึงความพ้นโลกถึงโลกุตตรธรรมนั่นเอง นะทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในจิตของตนเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ